สวัสดีครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับช่องเอซังนะครับอันนี้ก็เสร็จ เยอะแล้วนะ เหลือตัวนี้เหลือตัวนี้นี่ วิ่งแล้วนะครับเขาเอาออกไปวิ่งแล้วเนี่ยนี่เห็นไหมเขากลับเอาหัวเข้ามาแล้ว เสร็จเรียบร้อยต่อแป๊บตัวนี้ก็เอามาไว้ตรงนี้เลย ทีแรก เขาจะเปลี่ยนฝานี่นะ เปลี่ยนฝานี่นะครับแล้วทีนี้พอดีเขา ถามไง ถาม ไปที่เชียงกงนะครับ10,000 กว่าบาทก็เลยช่างอ้วนก็เลยทำเองเลยเห็นไหมถอดตัวนี้ออกแล้ว ถอดอะไรตรงนี้ออกแล้วนะ ตอนที่มาทีแรกอะตอนนี้เข้าได้ปกติแล้ว ครบ ตรงกับหัวเกียร์แล้วนะครับ เข้าตรงกับหัวเกียร์แล้วเดี๋ยวช่างกำลังเดินมาพอดีเลย เดี๋ยวจะถามช่างหน่อยช่างอ้วนหน่อย โอ้นี่น่าจะมีซิมเยิ้มหน่อยนะ เนี่ย หยดแล้วเนี่ยนะ เจนเจน เจน เจนไอหัวเกียร์นี่มันเข้าแบบปกติเลยใช่ไหม
เข้าตามเกียร์แล้ว
ตามเกียร์เป๊ะเลยอ๋อ ตามที่ ต้องการเลยใช่ไหม เยี่ยมเลย เหลือแค่นี้มั้ง
ลองเขย่าดูลองดูซะ
อ่ะ เดี๋ยวช่างอ้วนขึ้นไปขยับไปดู เออ ว้า โอ้
เขย่าเจ๊ไม่รู้หรอกว่าทำไม มันจะตึงๆหน่อยมันไม่มี power shift ที่แรกว่าจะใส่ power shift ก็เลยว่า
เท่าไหร่หมื่นกว่าบาท
เขาบอกว่าต้องเปลี่ยนทั้งฝาตัวนี้
อ๋อ10,000 กว่าบาทเลย
มัน บางรุ่นมันจะเปลี่ยนแต่ตัวบนได้
แต่รุ่นนี้มันไม่ได้รุ่นนี้มันต้องเปลี่ยนนี้
เปลี่ยนยกฝาตัวนี้ ก็เลยว่า แปลงเอาเถอะ ไม่เปลี่ยนแล้ววะ
ก็เลยใช้ฝีมือหน่อย ก็เหลืออะไรอ่ะเหลือแค่นี้มั้ง
แค่นี้ยึดไว้แล้วเหลือแค่เดินเบรกตัวนี้
อ๋อเออใช่เหลือเบรก
แล้วก็อันนี้
เหลือเบรก เบรกกับอันนี้ นี่ออกไปลองวิ่งมาแล้ว
วิ่งหน่อยนิดนึง
อ๋อ
ล้อวิ่งตามกันอยู่
และอันเนี่ย
ล้อเนี่ย
อันนู้นเลี้ยวอันนี้ตรง
ล้อเนี่ยวิ่งตามล้อนี่อยู่
อ๋อ แบบมีแบบสายมีอะไรไหม
ไม่มีอะไรหรอก
ตึงเลย
ถึงอยู่
ได้ปล่อยมือป่ะ
มันระยะแค่นี้มันปล่อยได้หมดแหละมันไม่ได้วิ่งเร็ว
อ๋อ ใช่
แต่พอกลางยังไม่ได้รับได้
อ๋อ ก็เดี๋ยวก็ต้องทำให้ใหม่หมดเลยเนี่ย
สายไฟก็ยังไม่ได้เก็บเลยทั้งหมด
อ๋อแล้วตรงนาปาดักขึ้นหมดยัง
เรียบร้อยเก็บงานหมดแล้ว
อ๋อได้แล้วสตาร์ทได้ไหม
ลมขึ้นสองถังแล้วได้
ลองสตาร์ทได้ไหม แต่นั่นน่ะรอบเครื่องอ่ะ
ขึ้นหมด
อ๋อขึ้นหมดแล้ว
ไม่ขึ้นอายก็ตายเลย
โอ้โห เดี๋ยวขอเปิดไฟหน่อยปั๊บ
อย่าวางก่อน
หลอกเครื่อง ลม ว้า เครื่องอะไรนะเครื่อง EK
EP
EP
เจ๊ไม่ก็ขึ้นไปลองขับดู
ลองมาแล้วใช่ไหมเฮ้ย999อ่ะ
<laughs> ไม่เป็นงั้นแหละเพราะว่ามันไม่ได้ผ่านกล่องไง ไม่สดไม่สด
มีด้วยเหรอไม่สุด
ไม่ถึงสุด
อะไร
แขนสุดเปิดแอร์ไม่ถึง
แอร์นี่ไม่ต้องคุยอะคันเนี้ย ช้ำ
แช่น้ำแข็งได้แช่น้ำเปล่าได้นะว่า
อันนี้อุณหภูมิอยู่ตรงนี้ ใช้ได้อยู่อุณหภูมิ นี่รอบ
พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งน่าจะเสร็จ พรุ่งนี้เหลือที่ว่านั่นแหละที่คุยกันนั่นแหละ
พรุ่งนี้วันอาทิตย์ พรุ่งนี้วันอาทิตย์ผมก็ไม่ได้อยู่นะ ผมก็เลย รีบมาถ่ายคลิปก่อน เพราะว่าพรุ่งนี้ผมจะต้อง เดินทางไปโคราชครับ ช่วงนี้เดินทางทุกอาทิตย์นะ วัคซีนก็รับแล้วผม ไม่ต้องกลัวผมแล้วนะครับ โอ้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 หัวเข่ากระแทก โอ้โหก้าว
คมพร้อม
โอ้
ฝนตกนะ
ฝนก็ตกเนี่ยแบตอันนี้โคตรทนเลยเนี่ย เข็มน้ำมันอะไรก็ขึ้นหมดแล้วมั้งเจน
ขึ้นแต่น้ำมันมันต่ำกว่าเกียร์อยู่
อึ๊บ เดี๋ยวเราก็มาดูฝั่งนี้อ้าวน็อตล้อยังไม่ขันเลยเนี่ย
นะ
อ๋อกล่องฟิวก็ไว้ตรงนี้ ย้ายแบต อันนี้มันก็จะใกล้หน่อยนะ แต่ไม่น่ามีปัญหาอะไร เพราะว่ารถหลายคันก็เอามันจะเป็นมันก็ต้องเอาไว้ตรงนี้นะ แต่มันมีกล่องฟิวตัดอยู่ถ้ามันช็อตอะไรก็ตัวนี้จะตัดนะครับ เพราะว่าคัน
มันไม่ชอบดอกแต่ใช่ปกติน่ะ
ไม่ แต่มันมีระบบตัดตัวนี้อยู่ไงมันจะมาตรฐานหน่อยนะเนี่ย
แต่ตอนนั้นน่ะขาดมาหลายเส้นอยู่ตอนที่ว่าเหมือนเอากระบะออกหรือเปล่าสายมันโดนขาดตรงนี้ก็ขาดนั่นไล่ใหม่น้ำ
อันนี้
สายลม
แล้วก็เอาไว้ตรงนี้เลยเนาะ ไม่เป็นไรนะนี่ ไม่ต้องซีเรียสนะอันนี้ ก็จะมีติตรงนี้นิดเดียวแต่นิดเดียวนะแค่นิดเดียว แต่ไม่ใช่ปัญหาหรอกแต่ถ้าเป็นเบนซินอาจจะมีปัญหาหน่อย
เพราะเบนซินมันอยู่ใกล้ดีเซลไม่ได้ไงแบต
นี่จะ ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวดูระยะก่อน
เบนซินใกล้แบตไม่ได้
ระยะมันก็ได้เลยนะเจนได้ส่วนมาเลยอะ
ก็ประมาณนี้นะ
ประมาณนี้แหละ ก็เท่ากับ12ล้อผมเลยนะ จะประมาณนี้เลยเจนประมาณนี้เลย
ความยาวของไอ้นี่ไม่รู้มันเท่าไหร่นะ6 เมตรกว่าแหละดูแต่6
แต่
เมตร
อันนี้มันจะเป็นหน้ายาวเนาะ
บันไดยาว
บันไดยาวและอันนี้บอกคนกิจยัง
บอกอะไร
บอก
บอกแล้วบอกเฮียแล้ว
อ๋อบอกแล้ว โหเท่ออกแบบเท่จริงๆเลยเจน
ถ้าอยากใส่ก็ได้ถ้า power chip อะสมมตินะ
อืม อืม อืม
เขามาพ่วงข้างหลังนี่ก็ได้
อืม
ทำเราก็บอกใส่ตรงเนี้ย
เออยึดตรงนี้เนาะ
ยึดตรงนี้เราก็พ่วงยิงช่วยตรงเนี้ยแบบนี้
เอาลมมาจ่อไว้
แต่ว่ามันจะใส่ power chip ไม่ได้ตรงมันเด้งออกแบบเนี้ย
อืม
เห็นนั่นน่ะ
เออเออใช่ใช่
นั่นแหละมันจะใส่ช่วยไม่ได้
ถึงว่าทำไมเขาต้องเปลี่ยนฝานี่เลยเนาะ
power chip มันต้องแกนตัวนี้ไม่เด้งไง
อืมใช่
แต่ว่าถ้าอยากได้ก็คือใส่ได้เอาลูกหมากพ่วงเอาลูกหมากพ่วงให้มันใส่ไปแบบเนี้ย
มัน เออ
สมมตินะ
แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้
แต่ว่านี่ก็เข้าง่ายแล้วแหละลองดูแล้ว
อืม นิ่มเลยใช่ไหม นิ่มเลยไหม
มันก็พอดีๆนี่แหละ
อ่า ก็ไม่แข็งไม่อะไรอะเนาะ
ไม่แข็ง
ก็พรุ่งนี้ก็มีเนี่ยเดี๋ยวถอด เฟืองท้ายมาใส่ใหม่
ถอดเท้ากลาง
เปากลาง เฟืองท้าย เฟืองท้ายอยู่นู่นนะผมพูดผิดครับ ขอโทษด้วยนะครับ
ถอดเครื่องค่ายเลย
<laughs> แล้วก็ใส่นี้ต่อเบรก เรียบร้อย ดีนะไม่เป็นเบรกแห้งมาถ้าเบรกแห้งมันจะแพงกว่า
แต่ว่า แพงกว่า
แพงกว่านี้ใช่ไหม
โอ้ยแต่ก็ ไม่แพงกว่ากันหรอกดูแล้ว
เจ๊แล้วโทรไปเคลียร์น็อตให้ยัง
น็อตนะไม่มีปัญหาหรอก ใส่ไปก็ไปขอ
ไปเอาวันไหนก็ได้มั้ง จ่ายเงินแล้วเนาะ12 ล้อ จะกลายเป็น12 ล้อแล้ว
เห็นแล้ว
เป็นแล้ว12 ล้อแล้ว เอาละครับ ไงก็ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ